สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญที่วัดหูช้าง ซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีค่ะ หรือซอยอบต.ปลายบาง นนทบุรีนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นซื้อดอกไม้ธูปเทียน พร้อมกับรับบัตรคิว เพื่อรดน้ำมนต์ เจิมมือ แล้วก็เจิมหน้าผากก่อนนะคะ อาจารย์ออสเจิมมือและรดน้ำมนต์ให้ค่ะ หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปเปลี่ยนชุดที่ห้องน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็มารอต่อคิวเจิมมือต่อค่ะ ตอนนี้ก็มารอคิวเพื่อที่จะเจิมหน้าผากนะคะ เพื่อเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ มาที่วัดนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีร้านอาหารนะคะ เพราะที่หน้าวัดเนี่ยมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายอาหารกันเพียบเลยค่ะ และทางวัดเองก็จัดโรงทานให้ด้วยนะคะ
ฮะ412เอง เป็นร้อยเลยเหรอ
ประมาณ80
ฮะ
80ครับ
80เหรอ
ก่อนกลับนะคะ เข้าไปสักการะบูชาสมเด็จพุทธจารย์โตค่ะ และหลวงพ่อกีค่ะ และเสี่ยงโชคปิงปองด้วยค่ะ สำหรับสายรุ้นโชคนะคะ หลวงพ่อขา ขอ2ตัวเน้นๆเลยค่ะ
จะพาไปวัดตะเคียนดีกว่าวัดไต ฝั่งตรงข้าม วัดนู้นจะไปไกล วัดตะเคียน จะลอดใต้โบสถ์
โอเค